เจ็บหนาสาหัสสำหรับประเทศลาวต่อกับภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศแถมยังมาถึกเคราะห์ซ้ำกรรมสนองต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้เงาความช่วยเหลือจากประเทศไทยที่เคยมาช่วยประเทศลาวในทุกครั้งแต่มาในครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายเพราะการกระทำของคนลาวนำกันเองเหตุเอางานนี้คนลาวต้องช่วยตัวเองเพิ่งตัวเองกันต่อไป ซึ่งก็เอิ่นได้ว่าเสียหายอย่างหนักหน่วงสำหรับสปปลาวในปีนี้ต่อกับผลกระทบจากภัยพิบัติทางด้านธรรมชาติภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างร้ายแรงในระยะอาทิตย์ที่ผ่านมาสร้างความเสียหายทางด้านทรัพย์สินและการเป็นอยู่ของประชาชนเนื้อที่ทำการผลิตถูกน้ำไหลเสียหายหลายล้านเนื่องจากว่าเกิดมีฝนตกหนักยาวนานติดต่อกันหลายวันบวกกับน้ำป่าไหลเข้าท่วมกระทันหันเฮ็ดให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงสร้างความเสียหายหลายจุดทั่วประเทศลาวตั้งแต่เหนือถึงใต้ภายในระยะเวลาไล่เลี่ยกันแต่จุดที่ได้รับผลกระทบร้ายแรงที่สุดนั่นก็คืออยู่เมืองคูนคำแขวงคำม่วนซึ่งเป็นจุดเดียวกันที่หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมจากประเทศไทยได้เข้าไปให้การช่วยเหลือในจุดดังกล่าวโดยมาล่าสุดทางด้านเมืองคูนคำก็ได้ออกมารายงานสรุปผลกระทบจากภัยน้ำท่วมที่ได้สร้างความเสียหายต่อกับเมืองเป็นจำนวนหลายมวลน้ำได้ไหลเข้าท่วมเฮือนซานบ้านซองของประชาชนทั้งหมดสิบสี่บ้านมีประชาชนได้รับผลกระทบทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คนนับได้ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลังคาเฮือน สองพันแปดร้อยสิบสอง ครอบครัวส่วนเนื้อที่ทำการผลิตสัตว์เลี้ยงน้องป่าของประชาชนแม่นล้วนแล้วถูกน้ำท่วมเสียหายเป็นบริเวณกว้างเนื้อที่เฮ็ดนาถูกน้ำท่วม สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เฮกตาร์และสัตว์เลี้ยงของประชาชนแม่นถูกน้ำสูญหายทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าโตและพร้อมเดียวกันนั้นทางด้านเมืองคูนคำก็กำลังเร่งเก็บกำข้อมูลผลเสียหายตัวจริงและหีบฟ้าวฟื้นฟูให้การช่วยเหลือแก่ประชาชนเพื่อฟื้นฟูชีวิตการเป็นอยู่ให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยไว ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลการรายงานสรุปความเสียหายจากทางด้านเมืองคูนคำแขวงคำม่วนจุดที่ได้รับผลกระทบร้ายแรงที่สุดจากภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ซึ่งจังไดก็ตามถึงว่าเหตุการณ์น้ำท่วมได้เกิดขึ้นผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ก็ยังมีความเสี่ยงว่าอาจจะเกิดเหตุน้ำท่วมได้ทุกเมื่อเพราะอิงตามการรายงานของกรมอุตุนิยมประเทศลาวแม่นได้ออกมารายงานว่าจะมีฝนตกหนักอยู่บางพื้นที่โดยเฉพาะอยู่ภาคส่วนเลียบตามแม่น้ำของบ่ว่าจะเป็นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แขวงบริคำไซคำม่วนและสะหวันนะเขตให้มีสติระวังโตว่าอาจจะมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันเฮ็ดให้เกิดมีน้ำท่วมหนักขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้ และแม้อิงตามกับการรายงานล่าสุดที่เฮ็ดเอาคนลาวถึงกับแตกตื่น หลังจากที่การเจือนหรือสันเขื่อนที่กั้นบริเวณแม่น้ำโขงกับที่อยู่ของประชาชนที่บ้านสว่างบ้านป่าฟางเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์ได้เกิดมีการแตกหักเฮ็ดให้น้ำโขงไหลเข้าท่วมบริเวณที่อยู่ของประชาชนและพร้อมเดียวกันนั้นชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็พากันแตกตื่นหลังจากที่ระดับน้ำแม่น้ำโขงมีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างหนักหน่วงและได้ไหลเข้าท่วมบริเวณแคมของอยู่นครหลวงเวียงจันทน์โดยสามารถวัดแทกระดับน้ำของแม่น้ำโขงได้ถึงสิบเอ็ดเมตรซึ่งถือว่ากายเขตอันตรายไปแล้วส่วนสาเหตุก็คงเป็นย้อนการที่มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันและบวกกับการที่มีเขื่อนหลายแห่งในประเทศลาวได้ทำการปล่อยน้ำออกจำนวนมหาศาลซึ่งเขื่อนส่วนหลายก็เป็นเขื่อนในสาขาแม่น้ำโขงเมื่อเกิดมีการปล่อยน้ำออกมาน้ำดังกล่าวก็ไหลออกมาสู่แม่น้ำโขงแม่น้ำหลักนั่นเองจึงเฮ็ดให้แม่น้ำโขงมีการเพิ่มระดับอย่างหนักหน่วงและถือว่าเป็นอันตรายต่อกับประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำโขงซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณอันตรายต่อกับประเทศลาวว่าภัยน้ำท่วมแม่นยังบ่สิ้นสุดและมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาหรืออาจจะร้ายแรงยิ่งกว่าเดิมอาจจะมีประชาชนอีกหลายคนได้รับผลกระทบดังที่คนลาวหลายหมื่นหลายแสนคนได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นทั่วประเทศลาวในระยะอาทิตย์ที่ผ่านมามีหลายคนรอคอยถ้ารับความช่วยเหลือซึ่งก็มีหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนเข้าไปช่วยเหลือมีการบริจาคเป็นเงินเป็นอุปกรณ์เป็นอาหารการกินน้ำดื่มมีสำเร็จรูปไปบริจาคให้แก่ประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือโดยส่วนหลายการบริจาคแม่นก็ล้วนแล้วมาจากภาคส่วนเอกชนจากบริษัทหน่วยงานห้างๆของคนลาวรวมไปถึงน้ำใจการบริจาคจากพี่น้องชาวไทยที่ได้มีการเดินทางมาบริจาคถึงสปปลาวและพร้อมนั้นก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานหน่วยกู้ภัยจำนวนหลายทั่วประเทศลาวรวมถึงหน่วยกู้ภัยจากประเทศไทยที่ได้มีการเข้ามาสมทบช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามความเรียกร้องของหน่วยกู้ภัยในประเทศลาวที่มีความขาดเขินทางด้านอุปกรณ์การช่วยเหลือและมีความต้องการนักกู้ภัยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะจากประเทศไทยให้เขามาช่วยเหลือในจุดเกิดเหตุแต่จังใดก็ตามสุดท้ายก็กลับเกิดกระแสดราม่าที่มีคนลาวบางส่วนออกมาแสดงความคิดเห็นในด้านที่ต่อต้านกับการเข้ามาช่วยเหลือจากคนไทยบ่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของอาหารการกินให้กับพี่น้องชาวลาวผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือว่าจะเป็นการเข้ามาช่วยเหลือจากทางมูลนิธิหน่วยกู้ภัยของประเทศไทยก็ตามว่าเป็นเพียงการเข้ามาแทรกแซงหรือว่าเป็นการเสือกเรื่องภายในของประเทศลาวจนได้กลายเป็นกระแสความขัดแย้งระหว่างคนสองชาติลาวไทยและเฮ็ดให้คนไทยจำนวนหลายจากที่มีความคิดอยากช่วยเหลือประเทศลาวแต่ต้องฮีบฟ้าวเปลี่ยนความคิดใหม่ บ่ช่วยแล้วคนลาวประเทศลาวช่วยไปก็ถืกคนลาวว่าเสือกเรื่องของประเทศลาวพร้อมนั้นมาถึงปัจจุบันนี้แม่นยังบ่มีมูลนิธิหน่วยกู้ภัยต่างๆในประเทศไทยนอกจากหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวว่าจะมีการเข้ามาช่วยเหลือประเทศลาวดังที่เคยมีการเข้ามาช่วยเหลือทุกครั้งในระยะที่ผ่านมาแต่ครั้งนี้แม่นเงียบกริบบ่มีหน่วยงานใดจากประเทศไทยมีการออกมารายงานว่าจะมาช่วยเหลือประเทศลาวเลยหลังจากมีกระแสดราม่าที่คนไทยเข้ามาช่วยเหลือแต่สุดท้ายก็ที่คนลาวด่าว่าเสือกเรื่องของประเทศลาว และด้วยเหตุนี้เองจึงเฮ็ดเอาคนลาวจำนวนหลายโดยเฉพาะประชาชนที่ถูกผลกระทบจากภัยน้ำท่วมต่างก็พากันแห่มาท้อแท้และหมดหวังหลังต้องอดได้รับความช่วยเหลือจากประเทศไทยและต้องพากันเพิ่งพาตัวเองช่วยตัวเองไปก่อนในครั้งนี้ซึ่งจะได้ก็ตามต่อกับการออกมาเรียกร้องต้องการของประชาชนลาวที่ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทยนั้นก็ได้เฮ็ดเอาคนจำนวนหลายถึงกับสงสัยแล้วรัฐบาลลาวกำลังเฮ็ดหยังอยู่ไสอยู่โดยมาล่าสุดก็ได้มีการรายงานจากทางด้านรัฐบาลลาวในวันที่แปดสิงหาคมสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาทางด้านท่านสอนไซ ศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศลาวแม่ได้มีการมอบรับเงินและเครื่องช่วยเหลือจำนวนหลายเพื่อแก้ไขกับภัยพิบัติธรรมศาสตร์ซึ่งรวมมูลค่าสูงถึง สิบสามพันแปดร้อย ล้านกีบหรือเท่ากับเป็นเงินบาทประมาณ ยี่สิบสี่ล้านสามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบหก บาทเป็นเงินดอลลาร์ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์อยู่ที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งในนี้ก็ล้วนแล้วเป็นการบริจาคจากบริษัทของคนลาวและบริษัทลงทุนของต่างประเทศในประเทศลาวเพื่อมาสมทบช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อกับเหตุการณ์น้ำท่วมทั่วประเทศลาวโดยก็หวังว่าเงินดังกล่าวจะมีการส่งมอบไปถึงมือประชาชนอย่างโดยไว